พบพวกข่าตองเหลืองหรือผีตองเหลือง หลวงปู่เสาพาหลวงปู่ชอบและลูกศิษย์ พักภาวนาอยู่บนภูเขาควายระยะหนึ่ง จากนั้นองค์ท่านก็พาลงมาเที่ยววิเวกสถานที่โดยรอบภูเขาควาย และมาพักภาวนาที่ภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตเทือกเขาเดียวกันกับภูเขาควาย ภูเขาลูกนี้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชนกลุ่มน้อย กลุ่มหนึ่ง ที่มีวิถีชีวิต ลึกลับแปลกประหลาด พวกนี้จะไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง จะอาศัยอยู่ในป่า ไม่นุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ ที่พักอาศัยก็จะเอาใบไม้มามุง บังพอกันแดดกันฝนกับน้ำค้าง น้ำหมอก พอใบไม้ใบตองที่ใช้มุง หลังคาเปลี่ยนเป็นสีทอง ก็จะพากันย้ายที่อยู่อาศัย ชาวลาวในสมัยนั้นเรียกว่าข่าตองเหลือง หลวงปู่ชอบท่านว่า พวกนี้ คือพวกเดียวกับผีตองเหลืองที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดน่านของไทย พวกนี้มีภาษาพูดเฉพาะตนเอง จะไม่พูดภาษาอื่น เวลาเขาพูด เราฟังไม่รู้เรื่องสักคำ พวกนี้จะนับถือผีป่าภูเขา แม่น้ำ และหลีกเร้นซ่อนตัวไม่คบหากับชนกลุ่มอื่น เมื่อเห็นชาวเมืองพวกนี้ก็จะกลัว และรีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึก แต่ถ้าหนีไม่ทัน ก็จะออกมาสู้เพื่อปกป้องตนเองและครอบครัว พวกนี้จะไปเร็ว มากๆทำให้ดูเร้นลับ คนเมืองจึงเรียกชื่อนำหน้าพวกนี้ว่า เป็นที่มาของที่ชื่อว่า ผีข่าตองเหลืองหรือพวกผีตองเหลือง ตามที่ทราบกันในปัจจุบันนั่นเอง ตอนคณะหลวงปู่เสา ไปพบพวกข่าตองเหลือง พวกนั้นกำลังขุดหามันป่าลากไม้ นำมาเป็นอาหาร หลวงปู่เสาได้ยินเสียงคนคุยกันไม่ไกลจากจุดที่ท่านและคณะลูกศิษย์นั่งพักอยู่ องค์ท่านเข้าใจว่า เป็นชาวบ้านมาหาของป่า จึงบอกหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่คำล่าไปถามทาง ท่านทั้งสองจึงพากันเดินเข้าไปหา พอพบพวกนี้ก็ตกใจ ไม่มีใครนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ ไม่ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย ทุกคนเปลือยเปลือยกายร่อนจ้อนกันหมดทุกคนเลย พวกนี้ พอเขาเห็นพระเขาก็ตกใจพากันวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก โดยทิ้งเผือกทิ้งมันไว้ ให้ท่านทั้งสองดูต่างหน้า หลวงปู่คำล่าท่านก็หัวเราะขึ้นมา หลวงปู่ชอบก็อดขำด้วยไม่ได้เช่นกัน พากันหัวเราะเพราะตลกขบขันกับเหตุการณ์ที่ได้พบเจอ พอหายขบขัน หลวงปู่คำล่าบอกหลวงปู่ชอบว่า พวกที่วิ่งหนีเราไปนั้น คนลาวเรียกว่าขาตองเหลือง พวกนี้ไม่มีพิษภัยกับผู้ใดดอก ถ้าเห็นคนเมืองพวกนี้จะพากันหนี เพราะกลัวจะถูกทำร้าย และเขาถือเป็นการผิดผีอย่างร้ายแรง จะทำให้ผีป่าผีบรรพบุรุษโกรธเคืองทำอันตราย ความเชื่อของพวกเขาเป็นเช่นนั้น แล้วท่านทั้งสองก็กลับมากราบเรียนหลวงปู่เสาว่า เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของพวกขาตองเหลือง ที่มาหาของป่าอยู่แถบนี้ เขาคุยกัน ตอนนั้นพวกเขาพากันวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกหมดแล้ว ไม่มีเหลือใครให้อาศัยถามทาง หลวงปู่เสาท่านว่า พวกนี้น่าสงสาร ได้เกิดเป็นมนุษย์บนแผ่นดินที่สมบูรณ์ ก็ไม่รู้จักพระศาสนา สารณะที่นับถือก็ไม่ใช่สารณะที่จะทำให้มีปัญญารู้แจ้งอริยสัจได้ ทำอะไรก็ทำไปตามความเชื่อที่มืดบอด เมื่อคนเราปัญญาตาในมืดบอดแล้ว กระทำการใดๆ ก็จะเป็นไปในทางที่ผิดทำนองของธรรม หลวงปู่เสาท่านบอกกับหลวงปู่ชอบและหลวงปู่คำล่า ว่าคณะหลวงปู่เสาจะลงจากเขาได้มาก็มืดแล้ว องค์ท่านพาคณะลูกศิษย์เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ติดเชิงเขา ชื่อว่าบ้านหัวนา องค์หลวงปู่ชอบถามหาตาสีของหมู่บ้าน จะแจ้งตาสีบ้านหัวนาเพื่อจะเข้าไปพักค้างที่นี่ คนลาวสมัยก่อนเรียกผู้ใหญ่บ้านว่าตาสี เรียกกำนันว่าตาแสงนั่นเอง ตาสีบ้านหัวนาเมื่อทราบเจตนา จึงให้ลูกบ้านนำคณะหลวงปู่เสาไปพักที่วัดบ้านหัวนา วัดประจำหมู่บ้าน ซึ่งตอนนั้นเป็นวัดร้าง ไม่มีพระเณรอยู่ประจำวัด ชาวบ้านบอกพระเณรสิกขาไปหมด คืนแรกที่คณะหลวงปู่เสา พักภาวนาอยู่วัดบ้านหัวนา มีเสือโคร่งสองตัวลงจากเขามากัดวัวชาวบ้าน ถึงตอนนี้เรียกว่าคนฆ่าเสือ เสือฆ่าคน คืนแรกที่คณะหลวงปู่เสาพักภาวนา อยู่วัดบ้านหัวนา มีเสือโคร่งสองตัวลงมาจากเขามากัดวัวชาวบ้าน แต่ยังไม่ทันคาบไปกิน เจ้าของวัวตื่นขึ้นมาเห็น จึงจุดไฟตีเกาะเคาะไม้ปลุกเพื่อนบ้าน ให้มาช่วยกันขับไล่เสือ เหตุการณ์คืนนั้นจึงดูวุ่นวายโกลาหลไปหมดในหมู่บ้าน ตอนเช้าหลวงปู่เสาพาลูกศิษย์ออกไปบิณฑบาต พอผ่านบ้านเจ้าของวัว องค์ท่านถามว่า เมื่อคืนที่หมู่บ้านมีเหตุอะไรหรือ ถึงได้ตีเกาะเคาะไม้เสียงดัง อึกทึกโครมไปจนถึงวัด เจ้าของวัวก็กราบเรียนว่า เมื่อคืนมีเสือมากัดวัวข้าน้อยตัวหนึ่ง ตอนนี้ซากวัวยังคาอยู่ในคอก เจ้าของวัวจึงนิมนต์ท่านไปดู ท่านบอกเจ้าของวัวว่า ควรจะเอาซากวัวไปทำประโยชน์อย่างอื่นเสีย หรือไม่ก็เอาไปฝังกลบดิน มิฉะนั้นเสือมันจะย้อนกลับมาเอาซากวัวที่มันกัดตาย มันจะเป็นเหตุให้เสือเข้ามารบกวนชาวบ้านอีก สัญชาตญาณเสือ เมื่อมันกัดสัตว์ตัวไหนตายแล้ว ถ้ายังไม่ได้กิน มันจะย้อนกลับมากินซากสัตว์ตัวนั้นอีกครั้ง จะเป็นเหตุให้เกิดเรื่องขึ้นมาอีกได้ เจ้าของวัวบอกว่า เมื่อเดือนก่อน เสือโคร่งสองตัวนี้เคยมาคาบวัวในหมู่บ้านไปกิน กินมาแล้ว ตัวหนึ่ง ครั้งนี้พวกมันก็มากัดวัวข้าน้อยตาย ชาวบ้านจึงลงความเห็นกันจะเก็บซากวัวไว้เพื่อเป็นเหยื่อล่อเสือให้มันกลับมาอีก ข้าน้อยกับเพื่อน ข้าน้อยกับหมู่เพื่อนจะจัดการเสือสองตัวนี้ให้เด็ดขาด ถ้าไม่เช่นนั้นชาวบ้านจะอยู่กันอย่าง ระแวง คนที่นี่จะเป็นอันตรายได้ หลวงปู่เสาห้ามชาวบ้าน ไม่ให้ก่อเวรต่อกัน แต่ชาวบ้านไม่ยอมฟัง หลังบิณฑบาตก็เดินกลับที่พัก องค์ท่าน พูดกับลูกศิษย์ฟัง เพราะความหิวบีบบังคับ เสือมันจึงพากันมากัดวัว เพื่อจะเอาไปกินเป็นอาหารยังชีพของตนเอง โดยที่มันไม่รู้ว่า วัวมีเจ้าของ เรื่องนี้จะเป็นเหตุ นำไปสู่ความตายของสัตว์อื่นอีกแน่นอน คอยดูก็แล้วกัน ในคืนต่อมา เสือโคร่งสองตัวนี้ได้พากันย้อนกลับมาในหมู่บ้านหัวนาอีกครั้งหนึ่ง ข่าวนี้ตกอยู่ภายใต้สายตาของชาวบ้าน ขณะเสือสองตัวนี้กำลังกินซากวัวอยู่นั้น พวกนายพรานที่อยู่บนห้างได้ระดมยิงลูกธนูหน้าไม้อาบยาพิษ น่องเข้าใส่ เมื่อมันถูกยิง มันก็ผละจากซากวัว หนีหายไปในความมืด ชาวบ้าน ก็ไม่กล้าไล่ตามไป เพราะกลัวจะได้รับอันตรายจากเสือสองตัวนี้ ตอนเช้าพวกนายพรานพากันขึ้นเขาเข้าป่า พบเสือตัวหนึ่งนอนตายอยู่ มีนายพรานคนหนึ่งอยากได้หนังเสือ เขี้ยวเสือมาทำเครื่องราง ขณะที่กำลังชำแหละซากเสืออยู่นั้น เสืออีกตัวหนึ่งกระโจนมากัด ท้ายทอยจนทำให้นายพรานคนนั้นคอหัก เพื่อนๆเมื่อเห็น ต่างพากันกระโดดหลบเขี้ยวเล็บเสือไปคนละทิศคนละทาง พอตั้งหลักได้ ต่างก็ใช้อาวุธอยู่ในมือ ลุมยิงลุมฟันแทงจนตาย แล้วก็เข้ามาช่วย คนที่ถูกเสือกัด แต่เขาทนพิษคมเขี้ยวของเสือไม่ได้ จึงสิ้นใจตาย ระหว่างนำออกจากป่า หลวงปู่เสาท่านเล่าว่า เราเที่ยววิเวกสามประเทศ คือไทย ลาว พม่า เสือดุถึงขั้นทำร้ายคนจนถึงตาย เรา ก็เห็นเสือที่เมืองลาวนี่แหละ เสือพม่า เสือไทย เห็นแค่มันทำร้ายคนได้บาดเจ็บเท่านั้น สัตว์สี่เท้าที่มีความพยาบาทสูงคือเสือ สัตว์เลื้อยคลานที่มีความโทสะสูงคืองูจงอาง ไม่ว่าสัตว์มีเท้าหรือไม่มีเท้า มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่มีโทสะพยาบาทมากกว่าสัตว์ทุกชนิด มนุษย์มีปัญญามากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ การคิดอ่านวางแผนโทสะพยาบาทจึงเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ท่านว่ามนุษย์เราถ้านำปัญญาไปใช้ในทางที่ถูกต้องที่ดีงาม จะทำให้ตนเองและผู้อื่นได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ถ้ามนุษย์เราใช้ปัญญา ใช้ในทางที่ผิดแล้วโลกทั้งใบก็บรรลัยกันสิ หลังจากกลับมาเที่ยววิเวกฝั่งไทย ฟื้นฟูพระพุทธบาทภูควายเงิน หลวงปู่เสาท่านพาหลวงปู่ชอบและคณะศิษย์เดินทาง มาเวียงจันทน์เพื่อไปกราบธาตุหลวงปู่ ชอบว่า ธาตุหลวงหรือพระธาตุหลวงที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองเวียงจันทน์และประเทศลาวมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่เสาพาพัก อยู่ไม่กี่วัน ก็พานั่งเรือข้ามฟาก มาขึ้นฝั่งที่บ้านพลานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เที่ยววิเวกฝั่ง แม่น้ำโขงทวนขึ้นมาทางเขตเมืองเลย ถ้าสถานที่แห่งไหนสัปปายะ องค์ท่านก็จะพาลูกศิษย์แวะพักภาวนา พอพระเณรเริ่มคุ้นเคยผู้คนและสถานที่ ซึ่งทำให้การภาวนาไม่ก้าวหน้าแล้ว องค์ท่านก็จะพาเดินธุดงค์ ไปเที่ยววิเวกยังที่แห่งอื่น ปฏิปทาไม่ติดญาติติดโยม สถานที่ลาภสักการะเป็นปฏิปทาสำคัญข้อหนึ่งที่หลวงปู่ชอบได้เรียนรู้จากหลวงปู่เสา และต่อมาหลวงปู่ชอบได้ถือปฏิปทานี้ตลอดมา หลวงปู่เสาท่านพาพักภาวนา ตามฝั่งแม่น้ำโขงหลายสถานที่ ในบริเวณเขตอำเภอปากชมเช่น บ้านสงาวบ้านปากชมบ้านคก ไผ่จากนั้น องค์หลวงปู่ก็พาธุดงค์เที่ยววิเวกในเขตอำเภอเชียงคานและได้ผ่านมาถึงบ้านผาแบ่ง ชาวบ้านบอกว่าภูควายเงินมีรอยพระพุทธบาทอยู่ที่นั่น ชาวบ้านเรียกว่าพระพุทธบาทภูควายเงิน สร้างขึ้นในสมัยใดและใครสร้างไม่ปรากฏหลักฐาน ชาวบ้านก็ไม่ทราบประวัติที่มาได้แต่พูดกันไปตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่ตนเองได้ยินมา แต่ละคน ที่หลวงปู่ชอบถามเขาก็พูดเหมือนกันว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นรอยพุทธบาทแห่งนี้แล้ว <coughs> หลวงปู่เสา อยากจะพาลูกศิษย์ขึ้นไปภาวนาที่ภูควายเงิน ท่านจึงขอให้ชาวบ้าน พาขึ้นไปชาวบ้านช่วยกันแบกบริขารของท่านและคณะ ต้องเกาะเกี่ยวเหนี่ยวเถาวัลย์ยันต้นไม้ขึ้นไป กว่าจะขึ้นไปถึงรอยพุทธบาทภูควายเงินต้องใช้เวลานานพอสมควร และทำให้เหนื่อยหอบไปตามๆกันเพราะสมัยก่อนไม่มีถนนขึ้นไปบนเขา พอขึ้นไปถึงหลวงปู่เสาเห็นว่ารอยพระพุทธบาทภูควายเงินมีเถาวัลย์พันไม้ขึ้นปกคลุมหนาแน่นไปหมด จนดูไม่งามตา ท่าน ก่อนที่ชาวบ้าน จะลาท่านกลับไปนั้นท่านบอกว่าพรุ่งนี้ให้พากันมาที่นี้อีกให้ชวนกันมาเยอะๆมาหลายๆคน ท่านและพระเณรจะพาชาวบ้านทำความสะอาดรอยพระพุทธบาทชาวบ้านรับปากท่านแล้วก็ลาท่านกลับบ้าน ในคืนนั้นหลวงปู่เสานิมิตเห็นเทวดานางหนึ่ง เธอมีรัศมีเปล่งประกายงดงาม ผิวพรรณดังฉาบทาด้วยทองคำ กิริยาท่าทางดูเรียบร้อยงดงามยิ่งนัก เธอได้เข้ามากราบเพื่อแสดง ความเคารพ ท่านจึงกำหนดจิตถามไปว่าเธอเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ ข้าพเจ้าชื่อนางสุวรรณเทวา มีวิมานอยู่ชั้นดาวดึงส์ข้าพเจ้ามาที่นี่เพื่อพาบริวารมากราบไหว้รอยพระพุทธบาท เธอ มาหาอาตมาด้วยประสงค์อันใดหรือ ข้าพเจ้าประสงค์แค่เข้ามากราบท่านพระอาจารย์เท่านั้น ข้าพเจ้าได้ยินท่านบอกชาวบ้านว่าให้พากันมาทำความสะอาดรอยพุทธบาทแห่งนี้ ข้าพเจ้ามีความยินดีและขออนุโมทนาบุญด้วย หลวงปู่เสาถามต่อไปว่า เมื่อเธอมาไหว้รอยพุทธบาทแห่งนี้อยู่เสมอเสมอเธอรู้เห็นหรือไม่ว่าพุทธบาทแห่งนี้ใครเป็นผู้สร้าง นางสุวรรณเทวาตอบว่า รอยพุทธบาทภูควยเงิน เจ้ามหาชีวิตผู้ครองนครเชียงทองก็คือหลวงพระบาง เป็นผู้สั่งให้เจ้าผู้ครองนครจันทบูรณ์ก็คือเวียงจันทร์สร้างขึ้นมาเพื่อเคารพพระพุทธศาสนาผ่านล่วงห้าร้อยวัดสา เจ้าผู้ครองนครจันทบูรณ์ <coughs> อยากสร้างสถานที่ขึ้น มาในบริเวณของเขตนี้จึงดำริให้สร้างพุทธบาทจำลองไว้บนภูขวยเงิน เพื่อให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา เพื่อระลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า โดยมีปริศนาธรรมว่า พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หากอยากจะบรรลุธรรม ผลนิพพาน เพื่อก้าวพ้นจากกองทุกข์นั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย จงพากันเดินตามรอย พระบาทของพระพุทธเจ้า ให้พากันเดินตามรอยวัดปฏิบัติที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้เถิด แล้วท่านทั้งหลาย จะก้าวล่วงพ้นจากกองทุกข์ทั้งมวล สำหรับคลิปนี้ ก็ได้เล่า เรื่องพระพุทธเจ้า ทรงแสดงนิมิตธรรมก็ว่าได้ หรือเรื่องคนฆ่าเสือเสือฆ่าคนในสมัยที่หลวงปู่ชอบหลวงปู่เสา ท่านได้ ไปพักภาวนา และการธุดงค์จาริกต่างๆสำหรับ คลิปนี้ก็ได้มาเล่าพอเป็นสังเขปหากผิดพลาดประการใดหรือ ไม่ถูกประการใดก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วย ขอบารมีองค์ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าหลวงปู่เสาหลวงปู่ชอบ ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คลิปนี้ที่สำคัญคือการธุดงค์ของหลวงปู่เสาร์หลวงปู่ชอบได้ไปพบพวกขาบตองเหลืองหรือผีตองเหลือง สมัยเดินธุดงค์ที่ประเทศลาว ภูเขาควายนั่นเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ตลอดไปและตลอดกาลเทอญ